โอ้มาถึงสักที ว่าแต่ฉันต้องไปทางไหนแล้วเนี่ย ดูเหมือนห้องนี้ก็จะไม่มีอะไรนะ ฮะ อะไรวะเนี่ย เนี่ย ยิ่งลึกยิ่งน่ากลัวแล้วฮะ ฉันหวังว่าจะไม่มีตัวอะไรโผล่มานะ เยี่ยม ตอนนี้ฉันเจอส้วมตายด้วย นี่มันไม่สมเหตุสมผลสักนิด ฐานทัพนี่มันบ้าอะไรวะเนี่ย โอเค ฉันว่าฉันน่าจะต้องไปทางนี้ เฮ้ยเดี๋ยวนั่นเสียงอะไรอ่ะ หึ ใครอยู่ตรงนั้น โอ้ย อะไร ไอ้เจ้าปรสิต อยากตายมากนักหรือไงอ่ะ โถ่ย เนี่ย โอเค ต้องตามไปให้ทัน จะหนีไปไหนของแกล่ะ นี่
ฮ่าฮ่าใครที่กล้าบุกเข้ามาจะต้องตาย
มาจากไหนอีกแล้วเนี่ย
แกกล้ามากนะที่บุกเข้ามาที่นี่
เฮ้ยแหมเกือบไปแล้ว
นี่ชักจะน่าเบื่อเกินไปแล้วสิ
ช้าขนาดนั้นใครจะไปโดนนี่
เฮ้ยเล่นแบบนี้เหรอ
เนี่ย
ได้
เนี่ย
โอ้ย น้อยนะแก ไหนๆแกก็ล้มแล้วปิดฉากเลยแล้วกัน
โอ้เดี๋ยว
แกคิดว่าแกเป็นใครฮะที่บุกเข้ามาที่นี่คนเดียว เอาละมาจบเรื่องนี้กันเถอะตั้งแต่ตอนนี้เลย
เนี่ย
อะไรอีกแล้วเนี่ย
อย่างน้อยก็เลือกคู่ต่อสู้ที่ขนาดเท่าแกสิวะอีสารเลว
แม่ดูท่าแกจะชนะบ่อยเกินไปจนคิดว่าตัวเองเก่งมากสินะ
ก็เออสิ มีปัญหาอะไร
เปิดก่อนได้เปรียบละ
เนี่ย ลำแสงของแกมันไร้ความหมาย
เฮ้ย แกก็เก่งใช่ย่อยนี่
อย่างน้อยก็ไม่ได้เก่งแต่ปากแล้วกันเนี่ย
มาวัดกันหน่อยนะเฮ้ย ได้เอาขึ้นไปบ้าง
นี่ เนี่ย โอ้ย
จังหวะนี้แหละแล้วที่เผลอเลย
โอ้ยเอาเอ้ยนี่เฮ้ยโอ้ยมันนี่เลยนะ
เฮ้ยเฮ้ย
นี่
น้อยนะแกเฮ้ยเดี๋ยว
นี่ก็ รับลำแสง
ได้งั้น
โอ้ย
ต้องเจอดิ
ไอ้ลูก
ปิดฉากเว้ย
เฮ้ย นะ ฉันจะสั่งสอนแกเอง
งั้นเหรอ กลับไปหาผู้สร้างของแกซะ ไม่งั้นก็เตรียมตัวโดนทำลาย
ใครขอให้แกพูดกันฮะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย ไปสักที โอเค มีอะไรจะพูดไหมทีเนี้ย ฉันจะบอกว่าแกควรฟังคำเตือนของแม่แกนะไอ้น้อง
ฉันขอโทษ
แกทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรอ่ะ
ฉันก็แค่อยากจะฆ่าพวก
แล้วดูสิว่าใครโดนกระทืบกลับมาที่ฉันช่วยชีวิตแกไปสองครั้งแล้วนะเว้ย
ขอร้องละโพลีเซฟาลีแค่ teleport ฉันกลับฐาน
เฮ้ยดูเหมือนว่าตอนนี้ฉันจะกลายเป็น TV Woman ของแกแล้วคราวหลังอย่าบุกเดี่ยวมาแบบนี้เข้าใจ
โปรดติดตามตอนต่อไป บาย